นี้นะคะพี่มณีรัตน์ค่ะเบื้องต้นนะผู้สื่อข่าวแจ้งว่าพี่มณีรัตน์เป็นหนึ่งในประชาชนที่ใช้แพ็กเกจของรัฐบาลเราเที่ยวด้วยกันถูกต้องไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นแป้งรบกวนขอพี่มณีรัตน์ช่วยปูพื้นเลยว่าเหตุผลอะไรทำไมเราจึงใช้เราเที่ยวด้วยกันและโครงการนี้ในความรู้สึกเรามันเป็นยังไงบ้าง มันสอดรับกับสิ่งที่เขาโฆษณาหรือพูดเอาไว้ไหมอย่างเงี้ย
ก็คือว่าเคยไปใช้ที่เที่ยวด้วยกันเฟส2อะค่ะแล้วก็ไปใช้ที่พักแล้วก็ใช้ ที่ว่าเป็นคูปองอาหารนะคะที่ว่าคือละ600ก็ใช้ได้เฟส2ไม่มีปัญหาอะไรค่ะแล้วก็คือเฟส3ก็คือไปพักที่เดิมแล้วก็ไปกินร้านเดิม ตอนไปกินเด็กเขาก็บอกว่าโอเครับค่ะโครงการเที่ยวด้วยกัน แต่พอกินเสร็จเช็คบิลเด็กบอกว่าพี่คะเครื่องของเจ้าของร้านเขาสแกนไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องจ่ายเงินสดเองอะค่ะนี่คือปัญหาแล้วปรากฏว่าเราก็เลยย้อนกลับมาดูที่ ในเว็บของเราเที่ยวด้วยกันไปเช็คร้านอาหารปรากฏว่า ในเมืองชุมพรมีที่กินแค่4ร้านเองค่ะ ซึ่งมีร้านพวกซูชิติ่มซำแล้วก็มีข้าวแกงแล้วก็อีกร้านหนึ่งแล้วก็อีกร้านอยู่นู่นค่ะอำเภอหลังสวน ก็เลยงงว่าทำไมมันน้อยจังอะค่ะแล้วคูปองก็เลยไม่ได้ใช้เลยอะค่ะ แล้วไอ้ร้านที่กินที่ว่าไปจ่ายเงินสดอะค่ะก็เลยไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็บอกว่า เขา เมื่อเฟส2เขา ไม่ได้ทำอะไรเลยมันขึ้นอัตโนมัติอะค่ะเข้าโครงการเที่ยวด้วยกันเราก็บอกว่าเฟส3ทำไมมันไม่ขึ้นอัตโนมัตินะคะ แล้วดิฉันเลยได้สอบถามไปทางททท.เขาก็เลยบอกว่า ผู้ประกอบการไม่ได้สมัครเข้ามาเองอะค่ะ แล้วร้านเขาก็บอกว่าเขาไม่ทราบว่าต้องสมัครเข้าไปอะค่ะเลยอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการสมัครเข้า ร่วมโครงการเยอะๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวว่าไปอีกก็ไม่มีที่ใช้กองอาหารนะคะ
ค่ะ คราวนี้ในเรื่องของความสะดวกสบายหรือว่านโยบายว่าจะต้องใช้เฉพาะร้านอาหารในพื้นที่ตรงนี้ค่ะเรามองว่ายังไงบ้างคะพี่
ตอน ไปก็ดีนะคะร้านเยอะดีแล้วก็ใช้ได้ เพราะสามตกใจมากเลยร้านอาหารมากเลย ค่ะ ก็กลัวว่า พวกน้องสาวก็เที่ยวกันแล้วก็จะไม่มีอะไร ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดชุมพรที่ร้านค้า หายไปเยอะนะคะลงมาทางเพชรบุรีก็ไม่ค่อยมีค่ะดูในเว็บเราเที่ยวด้วยกันนะคะลองกดร้านค้าหรือร้านอาหารดูค่ะ ค่ะ
ค่ะคราวนี้พอเรื่องของอาหารพอมันมีร้านอาหารน้อยที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาผู้บริโภคเองหรือว่าลูกค้าประชาชนเองเลือกได้น้อยแล้วในเรื่องของที่พักเป็นยังไงบ้างคะพี่ตอนที่ใช้โครงการนี้
ที่พักดีค่ะไม่มีปัญหา ค่ะ ได้ส่วนลดตาม รัฐบาล เรื่อง
อืมระวังครับ
เสียดายมากเลยไป ห้องคูปอง ต่อ ไทย
นะเสียงตัดตัดหายหายนะครับอาจจะ ขอรบกวนอีกรอบหนึ่งครับ
พอดีเสียงพี่มณีรัตน์มันหายไปอะค่ะขอรบกวนอีกรอบนึง
ค่ะ อ๋อ
เรื่องที่พักไม่มีปัญหาแต่ว่าติดขัดที่ร้านอาหารขอรบกวนพูดอีกรอบนึง
ค่ะเรื่องที่พักมีเป็นปัญหาค่ะแต่คือว่าเรื่องการใช้คูปองอะค่ะไม่มีร้านที่เป็นทางเลือกให้เราเลือกเลยไม่มีแต่ร้านพวกซูชิดิ่มซำร้านข้าวแกง ในอำเภอเมืองชุมพรมี4ร้านเองค่ะ เราไม่เป็นร้านที่ไม่ถูกใจ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าอยากให้ทททประชาสัมพันธ์เรื่องให้ผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการนะคะ
พี่
ไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการเข้าใจว่ามันขึ้นอัตโนมัติเลยอะค่ะเข้าร่วมเฟส3อะค่ะ
ค่ะพี่มณีรัตน์มองว่าโครงการของรัฐอะค่ะมันทำให้เราประหยัดเงินขึ้นไหมคะหรือว่ามันดีขึ้นในการท่องเที่ยวยังไง
ใช่ ใช่ค่ะที่ไปช่วยไปเที่ยวช่วงนี้ก็คือว่าได้ส่วนลดโรงแรมด้วยแล้วก็ส่วนลดร้านอาหารด้วยค่ะ
พี่เดียวมีอะไรเสริมไหม
โอเคโอเค
โอเคเนาะ
อืม
โอเคได้เลยพี่มณีรัตน์ค่ะออกอากาศวันพรุ่งนี้นะคะจุดประสงค์ในการออกอากาศคือเราอยากนำเสนอในมุมของประชาชนด้วยว่าพอเจอโครงการนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ค่ะสิทธิ์ในการใช้มันเหลือเยอะมากยังไม่มีคนเข้าไปใช้สิทธิ์เลยอะค่ะแต่ว่ามีคนไปบางส่วนแล้วก็เลยพยายามจะหาว่าเอ๊ะปัญหาที่คนยังไม่เข้าไปใช้สิทธิ์หรือว่าสิทธิ์มันเหลือเนี่ยเพราะอะไรก็เลยมาเจอพี่มณีรัตน์ว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะร้านอาหารน้อยที่พักบางที่อาจจะน้อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือว่าไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะให้ผู้ประกอบการสมัครเฟส3ค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากเลยนะคะพี่มณีรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบพระ
นะครับ
ค่ะ
โอเค